ทอดโซโล่ดิ มีพี่ยอนด้วย บัตรเริ่มแดงนะ ระวังโดนเบสระวังโดนเบสโตโร่โผล่ซ้อนซ้อนบูหน่อยนะ ซ้อนบูมันอ่ะบูมัน เราได้บูละ มาหลอดซ้อนได้นะ
บูเราไม่โดนเวทใช่ไหม
ได้ได้ละ อ่า ยีน่าได้ละ สองพันเจ็ดซ้อนได้นะ ซ้อนได้นะ บูมันสองพันสี่ damage เบาเกิน ยังดีนะตี อุ้ย มีแรงๆ เอ้ย บัตรมาแล้ว บัตรมาแล้ว เหลือพันสองอดทนไว้ หนึ่งร้อยได้แล้ว วิ่งหนี อุ้ยอเลเตอร์ skin เท่ด้วย ปิดได้นะ ปิดได้ปิดล่างได้นะ ปิดล่างได้นะ วิ่งแล้ว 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 อย่าเพิ่งกลับบออย่าเพิ่งกลับบอ เอ้า โดนคีป
ไม่มีใคร ไม่มีใครช่วยสจวตเลยอะ
นิดเดียว มีฮิวใหญ่ มีฮิวใหญ่ มีฮิวใหญ่แทงอยู่
ไม่มีใครช่วยสจวตเลยอะ
ยัดไปดิไม่แตก ฟันไปเลยเพื่อน เออ บัตรไหลต้องทิ้งว่ะเพื่อน
ไม่
ขอโทษที
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรเราอยู่คนเดียวได้
ผัด เสียดายเบิร์ดไม่แตกเว้ย ไม่มีคำว่าผัดเพื่อน <laughs> ถ้ามีคำว่าป้อมอยู่
เราต้องเรา
ขอโทษด้วยนะ
เราต้องบอกด้วยว่าเจ้าข้าพ่อข้า
เคนโด <laughs> ป้อมด่าป้อมมา บัตรนะ บัตรอยู่ล่างนะ ซ้อนหน่อยนะ รออยู่ รออยู่ เดี๋ยวมันก็โผล่ เอายีน่าไปซะแล้ว
สจวตถอยนะสจวตถอยสจวตถอย ถอยถอย
บัส skin อะไรวะเฟี้ยวดีเว้ย
เถอะถอยเถอะ
ไม่เคยเห็น skin นี้เลย ล่างสองนะ ผมโซน dark อยู่นะ ได้ blue ด้วย
ผมวิ่งกลับกลางนะผมกลับกลางนะ
บัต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 จี้บัตจี้บัตไม่เอา dark
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเล่นในป้อม
อันตัวนี้แหลมตัวนี้แหลมมาตัวนี้เลย ผมคำบัตอยู่ เปิด dark เปิด dark เปิด dark มี ulti แล้ว ถ้าบัตเข้าเดี๋ยวผม ulti ยับ มาหลอดซ้อนหน่อยนะ ได้ dark ได้ dark สวยครับกำลังไปเติมบนฮะ
ไปอยู่ครับ
ระวังนก ปิดนกได้นะ มีมีสอง stun อยู่ ถ้าเกี่ยวได้ผมยัดสอง stun ได้ ว้ายมาสองเลย
จับนะผมไม่จับผมไม่จับ
ผมดักแอลซ้ายผมดักแอลซ้าย ซ้อนหน่อยนะซ้อนหน่อยนะ
ผมไม่จับครับ
หลังหลังสี่คนนะถอยนะถอยนะ
ผมมีอันตี
ป่าป่าป่ารวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อย วิ่งวิ่งวิ่งเข้านะเข้านะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตัน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เสียคนเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปจับ
รีเลยรีเลย carry รีเลยผมกันบนให้
ผมไปจับโตโร่ก่อน
นกจะบินนะ warp ไกลๆ warp ไกลๆ warp ปั๊มสองเลย กันไหวกันไหว
นกบินไปแล้วนกบินไปแล้วนกบินไปแล้ว
โอเคโอเค
ช็อกช็อกผิดมาหลอด
นก นกบินไปแล้ว
กันบนอยู่กันบน
เกือบตายเพราะนกบินเมื่อกี้เนี่ย
ไหวไหม
ไอ้ยา
โอ้ย มาหลอดไหว
มันตีมังกรอยู่ได้มังกรแล้ว
มาหลอดช็อกผิดเมื่อกี้
หน้ามังกรสี่นะ
ด้านซ้ายมีไหมครับ
มีมีเยอะครับแอสไซเยอะแอสไซเยอะ มันขึ้นมาปิดกลาง เอ้ย
จับ
อ๋อ มัน โอ้ย skin มันสีแดง skill มันสีแดงอะผมนึกว่าของของนก ตันย้อน
นกมันบินครับนกบินครับ
สับไปอีกหนึ่งทีย้อนหกสิบเปอร์เซ็นต์ แจก skill มันๆเลย
อุ้ย บินขึ้นด้วย
อ่ะสวยโอเคเรียกได้อยู่ พุ่มบนนะพุ่มบนนะโตโร่ โอ้ยย้อนรูดเจ็บแท้ ไม่มีคำว่าบังให้ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สจวตไหวไหม
support
สจวตไม่สจวตไม่ไหวออกก่อนได้นะ เลือดโลแล้วนะ
ulti มัน ulti มันหลบหน่อย รีเลยก็ได้เล่นไม่ได้หรอกรีเลยผมไปเดินต่อ
รู้รู้สึกตอนนี้เหมือนผมไม่ค่อยมีบทบาทเนี่ย
เออมันเพิ่งมันเพิ่งสี่นาที
อยู่คนเดียวเหมือนอยู่เป็นออฟ
รีบไปไหนล่ะมันเพิ่งสี่นาที
มา
เหมือน
ครับเพื่อน
มาเยอะมาเยอะ
วิ่งอยู่ปิดล่างอยู่
มาเยอะ มาเยอะ
ขอลาดหน่อยอ้าได้ลาดด้วยเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เหมือน เหมือนอยู่ โอ๊ย
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปิดนกนะปิดนกป่ามาป่ามาป่ามาพุ่มแดงพุ่มแดงเรา
อยู่นี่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 
ตันโดนตันโดนกลางก็จะเข้าซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย มีฮิวใหญ่อยู่ ไม่ถึงไม่ถึงละ
ช้าไป
กลับแล้วกลับเลนบนละได้ด่างได้ล่างสวย ลุมดีแท้
บนเกือบแตก
<laughs> บนสองบนสองอู้เจ็บเจ็บ เล่นกลางไปเลย
ได้นะกลางอ่ะกลางได้นะ
ผมซ้อนบนผมซ้อนบน
ผมมีจับ
ผมไปรวมกลางผมไปรวมกลาง
สจวตถอยได้นะย้อนเข้านะ
แค่นี้แหละเพื่อนเออหยอกเฉยๆเพื่อน
ไม่มีจับนะไม่มีจับ
จับได้นะจับได้นะ
จับไม่มีจับ
อ๋อถอยถอยไม่เป็นไร
ไม่มีจับไม่มีจับ
ผมยัด skill กักไว้เฉยๆ เนี่ยมัน skin ไอสี
ห้าวิ
skill มันสีแดงเหมือนกัน
ห้าวิมีจับห้าวิมีจับ
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง
ห้าวิห้าวิมีจับ
มีฮิวใหญ่มีฮิวใหญ่
มันพลิกมันพลิกมันพลิก
บน safe หน่อยบน safe หน่อย
อืมเรียบร้อย
เคลียร์เน้นเคลียร์ creep ไปกำลังไปรวมบน ปิดบนนะปิดบนนะ ไม่มีละไม่มี skill นะ อ้อมเลยอ้อมเลยสามสองหนึ่ง มีแต่ฮิวใหญ่จี้จี้ carry ตามไปแล้วแทงอยู่แทงอยู่เล่นสุดเล่นสุด รับอยู่รับอยู่ ฮิวแล้ว แชร์อยู่แชร์อยู่ ยังไม่ตายยังไม่ตายอ้ายรอดเฉยเลย mage ผมบัตมาหนีเร็ว mage mage เอ้ยเลือดผมน้อย
แข็ง แข็งขั้นเมื่อกี้
อ๋อถึงว่ายืนนิ่งๆเห็นผมนึกว่าปล่อยมือแล้วอะดูอินนะเข้ากลาง
ตกแข็งไม่ทันตาย
เคลียร์ creep อยู่ โอ้เลือดเด้งไวจังว่า เลือดผมนี่แหละ
มันยังไม่ออกตัดเลือดกันเลยแหละ
ซ้อนมันออดซ้อนมันหลอดอยู่ เอ้าคิดเดี๋ยวมันทำไมเนี่ยกำลังจะตี ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ดันบนเลยครับดันบนเลยดันบนเลย ดันบนเลย
ผมปิดปัดด้านหลัง
ผมพลิกผมพลิก
โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยตูกลางนะดูกลางด้วยนะ
โอ้โห มันพลิกบินมา
ไปปิดปิดไปปิดกลางนะ
กลางกลางไม่ไหวแล้ว
ผมปิดกลางนะปิดกลางนะแต่ก็เล่นเลยแต่ก็เล่นเหมือนเดิม ตันนกตันนกยีน่าปิดยีน่าไล่นกเลย ปิดนกนะปิดนก
ได้ได้ดูได้ดูได้ได้ดูได้ดู
สวย ล่างต่อล่างต่อดูเลนดูเลนเหลือยอนคนเดียว ผมเปิด dark นะ carry เล่นหลัง dark เลยผมแทงป้อมไอ้ผมแทง dark เดี๋ยวป่ามาต่อนะมาหลอดค้ำบนหน่อยนะมาหลอดค้ำค้ำยอนนะ ลีนะไคโลลีเลยนะ ป่าลีป่าเราลีนะผมกันล่าง เดี๋ยวตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมมีคุยงานนิดนึงนะ ว่าจะเล่นสักเที่ยงคืนแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปคุยงานละ มีงานเข้าอะไรเนาะ
ไม่ใช่คุยงานบ้างแล้ว คุยงานกับคุยสาวเส้นบางๆมันต่างกันดิ
<laughs> ระดับนี้แล้วใครเขาคุยใครเขาคุยสาวกันเขาไม่คุยแล้วเขานัดอย่างเดียวยัดเด้อยัด
คิดเหมือนกันเลยอ่ะ
นั่นน่ะ
หน้าไปดี หิวเมื่อไหร่ก็นัดมา
พูดเรื่องนี้แล้วมีพลังไหม
<laughs> การจะเข้านะผมซ้อนอยู่มีล้างมีล้าง
สตาร์ฟิกนะสตาร์ฟิกแล้วนะ
รอยัดอยู่เออขอรัดหน่อย วิ่งอยู่วิ่งรวมอยู่ตรงตรงบัสตรงบัสล้างให้แล้วเพื่อนโอ้โหตรงนี้สามคนเลยค้ำเล่นได้เล่นได้ตรงย้อน โอ้ยแรงแรงแต่อ้ายแรงแต่อ้ายหิวแล้วเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ซ้อนป่าไม่ทันเมื่อกี้ไกลเกิน
โอ้ ยย้อนแรงจริง
ถอยนะถอยนะมาหลอดไม่อยู่
ถอยเถอะ ย้อนแรงจัด
ผมซ้อนมาหลอดอยู่เขาเห็นเราซะแล้ว
นี่ขนาดโดนฝนดาวตกย้อนนั้นเนี่ย โดนแค่ฝนดาวตกยังขนาดนี้เลย
ย้อนลูดฟรีเลยเมื่อกี้
ตัวเราล้วงไม่ถึง
เอ้ยผมมีท่าเต้นด้วยเดี๋ยวเต้นโชว์เคโลก่อน ไอ้ยปกติไม่เคยเล่นตัวนี้เลยนะ คือมันไม่มันไม่ได้ดีเท่าไหร่ตัวเนี้ย มันเป็นแท้งเพียวๆไม่ไม่ไม่แนะนำเท่าไหร่ มันแบบเล่นโลไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เยอะนะหน้าดักมีถอยเมดถอยเมดถอยมาสองเลย
ว่า ว่ามันถึกอ่ะ
มีโตโร่
ผมว่ามันถึกเนี่ย
มันมันเหมาะ
หมดฮอตเป็นอะไรที่ถึกมากเลยนะ
ผมว่า มันเหมาะกับมันมันเล่นง่ายอะมือใหม่แนะนำให้เล่นตัวนี้เลยตัวมันเล่นง่ายจ่ายง่ายครบเครื่องอะผมว่ามันก็คือคิกซี่ดีเนี่ยแหละเล่นง่ายดี
ไม่ต้อง
แต่ว่าถ้าเล่นเล่นรวมอะทันสวยเออยัดสุดแทงแชร์อยู่แชร์อยู่เล่นนะเล่นนะเล่นนะตรงบัสจี้บัสหน่อยอย่ามาอย่าให้บัสไหล
ไม่ต้องทำอะไรกด skill อย่างเดียว
ยอนฟรีป่ะน่ะอดูอินอ๋อโอเคปิดอดูอินได้นะ คลิปกลางเข้าอยู่ รูดเลยรูดเลยรูดกลางเลย
ได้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 
นกบินได้ยังเนี่ยอ๋อนกยังไม่บินอีกเนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้ออกกันเวทนะรู้ว่า damage นกมันน้อย โตโร่กับนก เดี๋ยวเดี๋ยวก็เด้งเลือดแหละ ผมถอยแล้ว
ซาต้ามีทีตาซาต้ามีตัดเลือดแล้วนะ ป้อมเหลือสี่ร้อยนะ ได้
ช็อตโยนมาแล้ว
ถอยเลยถอยถอย
ช็อตโยนมาแล้วอ้ายตีเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
เข้าทำไม
ร้อยร้อยหกสิบตีเบาเบา <laughs> อยากวัด damage ดู <laughs> damage เบาโพด
กดกด มันงี้กดรายงานเลยฮะทำงี้กดรายงานเลยฮะ
ulti mage แล้วไงแล้วก็กดตีป้อมเลยนะ โอ้โหลดร้อยหกสิบ
โอ้ยจีน่า
ตีสองทีนะร้อยหกสิบ
ไม่รอเลย
<laughs> ผมจะไม่ตีป้อมอีกต่อไป เบาเกิน mage ครึ่งหลอดนะ ล่างล่าง creep ดันนะครับ โซน dark ได้นะ
จีน่าจีน่าติดเราอ่ะ
เปิด dark ได้เปิด dark ได้เลยนะ
จีน่าติด
มาหลอดมาหลอดดันอยู่ กลางกับบนดันไว้อยู่อะเปิด dark ได้เลย ผมมีล้าง
ไม่มีตัวเปิด
วิ่งแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เอ้ยมายีน่าวิ่งไปกับผมวะเนี่ยอย่าเพิ่งวิ่งแข่งกันอยู่
ขอขอฟ้าขอฟ้า
โอ้ยโอ้ยโทษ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  เมื่อกี้ลูกกระสุนมาตอนขอฟ้าลูกกระสุนมันล็อกไปแล้วอ่ะ
เออ มันทะลุไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ย ระยะไกลไปอะเนี่ย ulti ยัดซะเลยเนี่ย มันเป็นแทงมันเป็นเดี๋ยวนี้มันปรับเป็น fighter ซ้อนซ้อนมาหลอดอยู่ มันเป็น fighter กึ่งแทงเนาะ มันแบบ มันไม่มีแบบ sup อะไรให้ไง
ผมปล่อยล่างนะผมปล่อยล่างนะ
เฮ้ย เกือบตาย ปล่อยล่างปล่อยล่างซ้อนหน่อย
ไหวไหม ไหวไหมซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
รวมหน่อย รวมหน่อยรวมหน่อย รวมหน่อย กะล่างสี่ล่างสี่
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ จับแล้ว
จับสวย เล่นเลย เล่นเลย มีฮิวใหญ่ มีฮิวใหญ่ มีล้าง โอ้ยอนรุนแรงอ่ะ คลิป คลิปกลางชนนะ ตีป้อมมาหน่อย สวย ดันเลย
ปล่อยเลยไป
ล่างกับ ล่างกับกลางเล่นได้ มีฮิวใหญ่ ผมซ้อนยีน่าอยู่ มีล้างอยู่
สามวิมีจับ
เอ้าฮิวไม่ถึงยีน่า ล่างเข้า ล่างเข้า ล่างเข้า
สามวิสามสามสามวิมีจับสาม
ตันเปิด
จับได้แล้ว
ล้างแล้ว ล้างแล้ว ไม่รูดป้อมหน่อย รูดป้อมหน่อย โอ้ย เจ็บ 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 เอ้า คลิปหมดพอดี ป้อมกลาง คลิปหมด รอ รอล่าง รอล่าง ล่างอีกหน่อยหนึ่งคลิปจะมาแล้ว เล่นล่าง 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 มาหลอดล่อไว้
ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้เอาเลย
จบล่างจบล่างรวมล่างป่า ป่าจบล่าง ป่าจบล่าง สี่สาม
สองวิมีจับนะสองวิ
ค้ำอยู่ ค้ำอยู่ ผมตัน mage ผมตัน mage ป่ามารวม ป่ามารวมขาด damage
โอ้
อืมโดนอะไรวะเนี่ย
นกฟรีนกฟรีอยู่ นี่แหละ ตายเหอะนกอะ
โดนโซโล่
รวมให้แล้วนะ มาหลอดสวยแล้วเมื่อกี้เห็นยืนค้ำอยู่ อ่าไม่จบสังงั้นไม่เป็นไร
ถอยเลยถอยเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โอ้โหกูโดน โดน
ยีน่ายีน่าโลเมื่อกี้เนี่ยป่าโลก็เลยแบบ เข้าต่อไม่ได้ แต่ป่าไม่โลจบได้อยู่เมื่อกี้เนี่ย
มันน่าจะเอามังกรนะ ก่อน ห้าตัว ดีน่าถอย
ถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อ
ไหวไหม
รวมหน่อยรวมหน่อยคีปดันอยู่นะซ้อนมาหลอดซ้อนมาหลอด มาหลอดค้ำอยู่อะเล่นเลยเล่นเลย
ยีน่าถอยไหวยีน่ายีน่าอย่าเพิ่งเข้ายีน่าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
รวม โจ๊กโจ๊กดันคีปไปด้วย
ตับ
ปิดได้ปิดได้มาหลอดรวมกลางจบเลย รับอยู่รับอยู่ นกตายนกตาย ถึงถึงถึงมาหลอดโตโร่ถึงดันกลางไว้ดันกลางไว้ดันกลางไว้ ดันกลางไว้ดันกลางไว้
ไล่ไล่กลางไล่กลางเลยไล่กลางยาวๆเลย
เหลือโตโร่นะกลางกับล่างนะสองเลนสองเลน ผมตีบนผมตีบนมาตีบนด้วยกัน
โลกมันไล่ชี้ไม่ได้ไม่ได้หรอก
ตีกลางไปตีกลางไปล่ออยู่ มีฮิวใหญ่มีฮิวใหญ่รวมหน่อยรวมหน่อย นี่ล้าง
ออกได้ ออกได้ออกนะ
โจ๊กอยู่ไหนอะหาโจ๊กไม่เจอจะฮิวให้
มาหลอด
เล่นนะเล่นนะเล่นสุดเลยล้างแล้วล้างแล้ว โอ้ยป้อมตี
ออกได้ออกก่อนนะ
ดูคลิปด้วยดูคลิปด้วยไล่คลิปด้วยอย่าตีแต่ฮีโร่ไม่งั้นจบบ้านไม่ได้ยอนฟรีอยู่ถอยก่อน อ่ะถอยถอยถอยรีคู่เลย
ถอยเลยนะถอยนะ ขอฟ้าขอฟ้าขอฟ้า
อยู่ไหนอ่ะมามานี่
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยหลบก่อนหลบทันไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
นกจะบินนกจะบินจับนกหน่อยตัดแล้ว สกัดดาวรุ่งเลยไม่ให้นกบินคลิปกลางคลิปกลางคลิปกลางกับบน ดันคลิปหน่อย
กำเนิดมันไว้ก่อน
โจ๊กเห็นผมไม่ได้เลย
ยีน่าเน้นเน้นเน้นจี้ยอนนะยอนฟรีนะ
ไอ้นกเห็นผมไม่ได้เลย
ลำไปจี้ยอนเลย ยอนลึก มาหลอดช็อกแล้วมาหลอดช็อกแล้วตามตามไม่มีล้างนะผมไม่มีล้าง ดูคลิปด้วยคลิปกลางจบผมเปิดผมเปิด
ผมจับครับผมจับผมจับ
ตัน ผมค้ำสูงผมค้ำสูงไล่อยู่ไล่ยอนอยู่ตีป้อมเลย ไล่ได้ไล่ได้
ดีนะครับ
ไหว
easy
หลุดยิ่งเบาๆนะเนี่ย
บอกนี่นี่นี่ถ้าเกิดผมเข้ามาตั้งแต่ต้นสต้น stream แล้วชนะไปแล้ว
โอ
มั้น
ยสองตาแรกเหนื่อยฮะ
อืม
เกือบชนะ
ทำไมไม่มาตั้งแต่ทีแรก
แล้วก็พลิก <laughs> โอ้สองตาแรกกดกับแกล้งยิ้มอ่ะโอ้ยังเหนื่อยเลยกดกับเม
อยาก อยากจะให้มาสองตาแรกยิ้มหายเลย
จะจะชนะแล้วอ้าวพลิกแพ้พลิกแพ้อยู่โอ้ย
โอ้โห ทำไมไม่มาตั้งแต่สองตาแรก
ท้อเลย ไม่งั้นชนะยากเลย
เราเรารู้เวลาไง